หืม รวยเอ้ย ทำไมเหมือนไม่สไม่จกจอยไม่จอยจอยเลยเหรอเป็นอะไร ฮะ ฝนตกแล้วออกนอกบ้านไม่ได้เลยลูก โอ้ยเนาะสมุยข่อย ปุ่น อยู่ข้างในผมกันติ ฝนตกตั้งแต่เที่ยงจนหอดแลง ยังบ่ทันหยุดเออมึงนกสมุยข่อยเอ้ย เป็นไงจ๊ะเด็กๆมือมองฟ้า เป็นยังไง ฮะ เอ๊บ แชร์ที่เลยเว้ยบาดนี้ ทุกคืนที่เหงา แม้คำว่ารักฉัน ไป เอามาแล้วอย่าเสียงดัง อย่าเสียงดังอย่านักเลง ตอง ตอง กินข้าวเลยหรือเปล่าตรอง กินเลยก็ออกมาสิครับ รออะไรนะจ๊ะ น้องพารวย
รอกิน
ไปพี่น้อง ข้าวกัน พี่น้องมากินข้าวใหญ่พื้นที่ใหญ่พื้นที่ว่ามองกับเขาเลยจ้ะพี่น้อง ปรี๊บปึ้มเปิดพระอบเพอเปิดพระอบพบนางโมรา สวัสดีทุกท่านนะคะ ที่แวะเข้ามาช่องเต็งตองชาแนล เมนูวันนี้ค่ะไข่ พะโล้หมู สวัสดีเจ็ดท่านนะคะ พะโล้หมูแล้วก็แตงโม แตงโม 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 แตงโมลูกโตๆบ้าน <laughs> มึง มึงบักขี้ดื้อข่อย มึงไม่เออมึงบักขี้ดื้อข่อยพุ่น อยากออกไปข้างนอกฝนตก พื้นแฉะ อยากออกไปก็อยากออกไป เดินไปรอบที่สองแล้ว เดินไปรอบที่สองแล้ว อยากออกไปข้างนอกหลายปวดปวดมันนั่งค่อยย่องค่อยย่อง เอ้ย
ปวดฉี่อ่ะ
เอาเอาตามเข้าไปแล้ว ตามเข้าไปแล้ว
เก๋แพนด้าไปแล้วเลย
เอ้ย ขอบคุณหนึ่งไลค์นะจ๊ะ ขอบคุณหลายๆจ้า ฝนตกแฉะฝนตกแฉะ
ตักข้าวให้หน่อย
เป็นไงรสชาติไก่
อืมกลิ่นไม่เหมือนข้าวไทยเหมือนข้าวซูชินั้นอ่ะ
อ้าว มีอะไรไม่เหมือนข้าวไทย คำสิว่า
เหมือนข้าวญี่ปุ่นเลยกลิ่นที่ทำซูชิอ่ะ
โอ้ย เอาอย่างนี้ข้างๆก็เนี่ย เอาเอาเอา โอ้ย เขาอีหยังกัน อีหยังกันละสู ข้อความที่ถูก ข้อความที่ถูกระงับ เพื่อรอการตรวจสอบ สองข้อความ โอ้ ขอบคุณสองไลค์นะคะ ขอบคุณสิบสองท่านพลังเงียบ ว่าคอมเมนต์ว่าเป็นหยังจากแต่ให้กดไลค์กับพ่อจ้า โอ้ย บางเที่ยงเขาก็เจอคอมเมนต์ถือปิดไปสองมื้อนี้ก็มาถือปิดอีก ทักทาย ทักทาย สวัสดีจ้า สั้นๆเหรอ ทักทายขอบคุณค่ะ ทักทายพลังเงียบข้างบนด้วยนะคะ สิบสามจันฝากกดไลค์ให้ด้วยนะจ้า ตอง ตองเอาน้ำมาส่งแม่ตรงหน้าต่างเลยตอง น้ำเปล่า ต้องถามว่าน้ำเย็นหรือไม่เย็น
น้ำเปล่า
เออ ก็ถามน้ำเย็นหรือไม่เย็นถามอย่างนี้สิ เอามาเถอะ
ฉันล้าง
ฝนหยุดแล้วเดี๋ยวไปซื้ออาหารแมวแล้วแมวอาหารแมวหมด
รอหนูสิไปด้วย ไป
อาหารแมวหมดอีกแล้ว โอ้ย โอ้ เปิดให้พร้อมเรียบร้อยแล้วแต่ขอบคุณจ้า มีแตงโมแล้วนี่พี่น้อง แตงโมมันตรงกินลาย กินข้าวแลงกันแล้วบ่จ้า มาได้อจ้า แวะมากินกับไอ้ข้าวกับช่องเต็งตอง ชาแนล เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ปวดหลังปวดเอว อ่ะอ่ะเนี่ย ตับไปเลยตับไปเลย พอพอ ทำไม่กินแล้ว แพรวสุดสวยเองสวัสดีจ้า ทักทายขอบคุณนะคะ พะโล้หมูพี่น้อง ฝนตกมืดมือบางเที่ยงถ่ายคลิปอยู่พี่น้อง กำลังถ่ายคลิปอยู่เถินตูมตามมาโอ้โหฟ้าร้องสนั่นหวั่นไหว ทั้งคนทั้งแมวไปคนละทาง อืม รอรอ เดี๋ยวพี่ตองกินข้าวเสร็จก่อนเดี๋ยวไปซื้ออาหารมาให้ รู้นะว่าท้อง จะหิว อืม นะ เน่เน่นู่นวะอืมอืมเอา <laughs> พะโล้หมูจ้าพี่น้อง ขอบคุณสามไลค์นะจ๊ะ อีกหนึ่งนาทีก็ลงเลยพี่น้องหาเวลาหมด ฝนตกหมดมือเลยมื้อนี้ ฝนตกหมดมือสมุยข่อยบ่ต้องวนเวียนไปไหนเลยโอ้ยนี่มันจอบพะเนาะพารวย คุณกระโดดสองเทือก็หอดสูงเลยลูกเป็นพารวยโดดสามร้อยมันหอดบ่ไอ้เสาไปอยู่ ก็เงาจะได้เว้ย เดี๋ยวมันเก่งคัก โอ้สวนสนามเขาอยู่โดดบานนี้ เอามาจากไหนละบานนี้พี่น้องนี่
ตอนกินเขากวน แย่
เอาแค่นี้แหละพี่น้องลงไปที่ละจ้าสมุยมาหลายแล้วคอยเริ่มบ่นี้แล้วพุ่น ฝนตกสมุยแลนสวนหน้าสวนหลังอยู่น่ะสวนสนามเยอะโหลด พุ่น
ลงไปลงไป
ขบวนงู เป็นแมวหรือเป็นหมู
เฮ้ยเฮ้ยลงไป กินกินกิน
อ่ะขออนุญาตลงเวทีจ้า